Welcome to Sapienza forty-seven.
สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม HITMAN ในปี
Silvio Caruso's family home is right across the square.
สองพันสิบหกกันอีก ครั้งนะครับ กับ mission ที่สองนะครับ
The bioengineer suffers from acute travel phobia,
เรามี ภารกิจในการ สังหารสองเป้าหมาย
so the Ether Corporation has installed a state-of-the-art field laboratory somewhere below ground.
รุส โซกับฟรานเชสกานะ ครับ ซึ่งสองคนนี้ มีความเกี่ยวพันในการสร้างไวรัส
Expect security levels to rise as you get closer to the virus.
ซึ่งจะมีผล กระทบต่อ มวลมนุษยชาติออกเสียงไงวะ
Good luck, forty-seven.
โอเค เรามีเป้าหมายที่ต้องฆ่า แล้วเราจะไม่หยุดยั้งจนกว่าเราจะฆ่าเป้าหมายได้ ไปลุยกันเลย จริงๆเป้าหมายเนี่ยมันก็จริงๆ back background เบื้องหลังของเป้าหมายไม่ต้องรู้เยอะก็ได้นะ เพราะที่ผมดูคือสุดท้ายกูก็ต้องฆ่า มึงจะขายข้อมูล มึงจะว่าผลิตไวรัส มึงตายด้วยฝีมือ Agent สี่สิบเจ็ดผู้นี้นี่เองแหละครับ เหมือนเดิม แต่ภารกิจนี้มันจำเป็นจะต้องยิงว่ะ จะต้องเป็นจำเป็นจะต้องมีการยิงเกิดขึ้นนะครับ ต้องขออภัยด้วย ยิงเยอะด้วย โอเค ไปอย่างชำนาญ เราจะไม่เล่นแบบเลิกๆลักๆอีกแล้วนะครับ เราต้องเอาอันนี้ไปด้วย จริงๆเราสามารถปลอมเป็นเชฟมือใหม่ได้ที่สองคนนั้นคุยกันหน้าร้านนะครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ภารกิจรอบนี้เราจะไม่แฝงตัวเป็นเชฟแล้วกัน เดี๋ยวเชฟเดี๋ยวก็วางยาเบื่อเดี๋ยวก็จับกดน้ำอีกกูกดไปเยอะแล้วน้ำเนี่ย กดเป็นขี้แล้วเนี่ย คนหรือคนหรือขี้วะแม่งกูกดเยอะเหลือเกิน
Anche perché ho fatto un pochettino.
ซึบ โอเค รอ สิ่งที่เราต้องการคือชุดของเชฟเพื่อใช้ในการเดินในแอเรียนี้นะครับ ภารกิจที่สำคัญของเรา ก็อย่างที่บอกไว้คอนเซปต์ของ HITMAN คือการแฝงตัวรอบเร้นฆ่าโดยใช้ความครีเอทีฟ และที่สำคัญคือการรอคอย ซึ่งเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากๆเลย แต่มันเป็นเกมรอบสังหาร มันจะไม่รอก็ไม่ได้ โจ๊ะเข้าไป เราจะได้ชุด แต่อย่างที่บอก งานละเอียดต้องเก็บให้เนียบ ชึบ เปลี่ยนชุด โอเค ไป ชุดเชฟนี่ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ คือเอาไว้เดินในด่านเฉยๆ จริงๆ เอาไปเสิร์ฟข้าวได้ไหม ได้อะ น่าจะได้ แต่ว่าเสี่ยงเกินไป สิ่งที่เราต้องทำคือเดิน เพราะว่าพวกห้องครัวมันไม่ค่อยเดินกันข้างนอกกัน ใช้ชุดเชฟเดินจะปลอดภัยกว่า มีคนอยู่ข้างบนไหม ไม่มีนะ ต้องระวังด้วยเพราะคนชอบอยู่ข้างบนนี้ เดี๋ยวนะมีคนอยู่ตรงนั้นเหรอ โอเค สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือจัดการกล้องวงจรปิด ซึ่งอันตรายมาก อ๋ออ๋อเดี๋ยวเห็นกูอีกแล้วเนี่ย แล้วเราจะใช้เหรียญหลอกล่อ เราต้องการชุดครูสอนกอล์ฟนะฮะ เราต้องจัดการ กาดตรงนี้ก่อน
What the?
เหรียญนี่ใช้ทุกภาค แล้วพวกมึง ก็ตามกันทุกภาค
Man, I just heard a strange noise.
ไม่รู้ว่าใจไม่เข้าใจว่าพวกมึง
I'm gonna check it out. Please stand by.
โลภหรือพวกมึงอะไรก็ไม่รู้นะ แค่เหรียญเหรียญเดียวเอาชีวิตไปแลก เฮ้ย what the fuck what เดี๋ยว ทำไมมันไม่มา
Oh.
เออ มึงมาสิ โอ้โหเสียไปสองเหรียญเลย เวรของกรรมแท้ๆเลย คือผมตอนเทสนะ ตอนมาลองด่านเนี่ย โยนเหรียญเดียวแล้วได้ มีใครข้างบนไหม ไม่มีนะ โอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ เราเป็นสุดยอดมือสังหารเอเจนต์สี่สิบเจ็ด จะมาเลิกลักไม่ได้ แต่กูก็เลิกลักทุกรอบไม่รู้เป็นโรคอะไร จริงๆชุดมันก็ต้องได้ใช้อ่ะนะ โห กูต้องใช้สองเหรียญเลยเหรอวะ เหรียญกูอยู่ไหนกูขอคืนได้ไหมเผื่อต้องใช้อีก ไหนวะ เอ๊ะ กูฝึกไปไหนละ เนี่ย โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ก็ว่าอยู่
Francesca.
โจ๊ะ สิ่งที่ต้องการคือชุดของ ครูฝึกกอล์ฟของเป้าหมายของเรา รุสโซนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมจัดการยามตะกี้ จริงๆไม่ต้องการชุดมันตอนนี้นะ เราต้องใช้ชุดยามด้วย มีคนอยู่ไหม ไม่มี โอเค เอาศพมาซ่อน น่าจะได้ โจ๊ะ เปลี่ยนเป็นชุดครูฝึก เรียบร้อย และผมต้องไปเอาของ ตะกี้หยิบศพมามือไม่ว่างไง เหรียญบาทกูไปไหนเหรียญหนึ่ง ทำเหรียญหายอีก บันไลเอ้ย โจ๊ะ โทรศัพท์ โอเค เราจะหลอกล่อเป้าหมายฟรานเชสกาคือนักวิทยาศาสตร์ที่จะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร อ่า ไม่ใช่ทางนี้ ต้องทางนี้ แล้วก็ทางนี้ โอเค
Francesca DeSantis is evidently having an affair with Caruso's golf coach, Roberto Vargas,
โอเคฟราน เชสกากับ นะครูก๊อฟ นี่เป็นกิ๊กกันนะ โอเค เราต้องเรียกเธอ
a notorious ladies' man.
มา เธอจะอยู่ ฐาน
Vargas has turned
วิจัย ใต้ดิน
I want us to meet.
DeSantis' bedroom into a candlelit love
ซึ่ง
Your room.
nest and plans to call on her after his golf lesson with Caruso.
จะทำให้ฆ่าเธอ ง่ายขึ้น
But you won't.
Well,
See you soon.
she should know better than to mix business with pleasure.
โอเค รอ ปืน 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 ต้องใช้ปืนครับ จังหวะนี้ต้องใช้ปืน เปิดสร้างบรรยากาศนิดนึง แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือการรอ
Nicely done, forty-seven.
โอเค รอ คอยเป้าหมายมา
DeSantis will be here shortly. I suggest you
เป้าหมายกำลังเดิน ทางมา
get in the mood.
คือผมคิดจะเนี่ย ถ้าล่อมันมาที่เนี่ย มันไม่มีทางจะฆ่ามันได้ครีเอทีฟเลย คืออย่างมากคือวางยาเบื่อตรงนั้น แล้วเข้าห้องน้ำแล้วฆ่ามัน ซึ่งก็ เหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ ผมรู้สึกว่า กดชักโครกอีกแล้ว ไม่อยากจะกดแล้วไง ประเด็นกดบ่อยแล้ว ขอยิงเหอะรอบเนี้ย ขออภัยด้วยผมไม่อยากจะยิงหรือรัดคอนะ แต่แบบ กูไม่อยากกดชักโครกแล้วกดไปสองคนแล้ว กดเยอะกว่านี้แย่เลย เป้าหมายกำลังเดินทางมา ไม่ใช่จุดสีแดงไอ้ที่มีสีขาวตามนะ อันนั้นน่าจะเป็นรุสโซ เราต้องการฆ่าฟรานเชสกา ซึ่งกำลังเดินทางมา มาแล้ว ดูจาก minimap สิ่งที่เราจะต้องทำคือฟังเธอ เราจะได้ข้อมูลบางอย่าง คือฟรานเชสกาจริงๆไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อช่วยสร้างไวรัสให้กับรุสโซนะครับ มันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ละ เรียกมันรุสโซนี่ถูกปะเนี่ย คือมันถูกส่งมาเป็น spy แล้วบอกว่าไอ้ครูฝึกนี่หรือเราเนี่ยที่กำลังปลอมตัวอยู่เนี่ย เป็นแบบ ทำให้ไขว้เขว มันอยากเลิกกับเราอะไรอย่างนี้
That is Francesca DeSantis.
ฟรานเชสกา ดิซันติส คุณจะลุกเลยไม่ได้นะ เพราะมันจะจำหน้าคุณได้
He was my favorite.
ผมเคยแบบลุกแล้วยิงเลย
Irreplaceable, Roberto.
มันจำหน้าได้ แล้วโดนล่าเลย
Look, <sighs> don't talk. Just listen for a second.
ก็ ฟรานเชสกาจะ บ่นไปนะฮะ
I like you, Roberto.
เกี่ยวกับงานของเธอว่า เธอ
You're a lot of fun, and I could even see us
ทำงานเราเป็นจุดไขว้เขว แล้วเธอเป็น spy
uh, under the right circumstances.
ไม่ได้ส่งมาช่วยเรรุโซ
We...
นั่นคือที่คร่าวๆที่ผมจำได้ ตอนนี้ผมต้องมีสมาธิจังหวะที่จะมีคนโทรมาขัดจังหวะฟรานเชสกาแล้วจะออกจาก
The situation, it's complicated.
ห้องแค่ประมาณ
You see,
สามวิผมต้องยิงก่อนเธอออกจากห้องหรือ
Ether, the company I work for,
ประตูเปิด
they didn't just send me here to assist Caruso.
ไม่งั้น ภารกิจจะ fail ทันที ซึ่งมันต้องใช้ สมาธิมากๆ
They sent me here to spy on him. They fear he's becoming a liability,
ลุกตอนนี้ ก็ไม่ได้
a threat even. And from what I have seen so far, I think they might be right.
เราต้องใจเย็นๆนะ การ ฆ่าเป้าหมาย
This could be dangerous.
อย่าง Agent สี่สิบเจ็ด
I thought you deserved to know.
เราจะมายิงแบบ Call of Duty ไม่ได้ เดินยิงบึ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 งฆ่าคนทั้ง ด่านไม่ใช่
Now you know.
นั่นไม่ใช่วิถีของสายลับ เนี่ยเรายาเบื่อมาวางตรงนี้ได้ ตรงช็อตนี้ได้ แต่ไม่เอาละ
Hmm. My bosses.
เนี่ย
They say you are a distraction,
หัวหน้าของฉันบอกว่าคุณเป็น จุดไขว้เขว
and they want me to break it off.
เราต้องเลิกกัน
So,
งั้นคุณมีเหตุผล
why don't you give me a good reason not to?
สักเหตุผลไหมที่เรา ไม่ต้องทำ จังหวะโทรศัพท์นี่แหละ
What is it? I'm in the middle of some...
เราต้องลุกละต้องมีสมาธิ
The data stream. Okay, I'll be right there. Hmm. Sorry, Roberto. To be continued, I'm sure. Was that?
Target down. Next up, Silvio Caruso.
ถือว่าได้ไหมวะ ยังไงก็ไม่มีคนเห็นหรอวะ ได้อยู่มั้ง คิดว่าได้อยู่มั้ง ไม่น่าจะมีคนรู้ โอเค ต่อไปเราจะฆ่าเป้าหมายคนหนึ่ง โอ้โห มันไปถึงตรงนั้นเร็วจังวะ
Turn around, Tiger. This is off limits to you. Please comply.
อะไร เร็วไป เรามาถึงเร็ว มันมาถึงเร็วไป เวรของกรรมละ เราจะต้องมาวางลูกกอล์ฟนะ แต่มันมาถึงเร็วไปว่ะ ทำไมมาถึงเร็วจังวะ ทำไมเวลาผมเล่นจริงเวลามันจะคาดเคลื่อนเป้าหมายตลอด เวลาเล่นซ้อมนี่เวลาเป๊ะตลอดเลยนะ ตั้งแต่ Resident Evil แล้ว มึงเป็นโรคอะไรเนี่ย แล้วไอ้พวกหานี่จำกูได้หมดเลยนะไอ้สามตัวเนี่ย ลงไปนี่บรรลัยน่องเลย
That is Silvio Caruso.
Oh shit มึงเลิกตีกอล์ฟได้ไหม ลูกกอล์ฟกูยังไม่ได้เอาไปวางไงประเด็นหลักๆ พอเฮ้ยมึงจะตีอีกนานไหม กูต้องรอมึงใช่ไหม เดี๋ยวนะ มีทางอ้อมไหม โอ้โห มาผิดจังหวะ มาผิดจังหวะเลย ไอ้จังหวะยิงอ่ะ ก็ผิดจังหวะเหมือนกัน ลุกแล้วมันเห็นไง พอชักปืนออกมามันยิ่งเห็นใหญ่เลย เดี๋ยวนะ เราจะต้องแก้สถานการณ์ เราเป็นมือสังหาร ถ้าไม่เป็นไปตามแผน มันเดินละ มันเดินละ แปลว่าไอ้สองตัวนี้มันจะต้องเดินเช่นกัน เออ นั่นแหละ เออ วิ่งตามลูกพี่มึงไป ไอ้สองคนนี้ไม่รู้จักเรา ขอบคุณ ใส่ลูกกอล์ฟระเบิดไป และสิ่งที่เราต้องทำคือการรอคอยการกลับมาของเขา ซึ่งอาจจะนานหน่อย จริงๆมันจะมีคนสวนคนหนึ่งที่รู้จักเรานะตรงเนี้ย กล้องแม่งเต็มหน้าเลย กูไม่ทันสังเกตกล้องอีกแล้ว ให้ตายเหอะเอเจนต์สี่สิบเจ็ดกู แล้วกว่าเป้าหมายจะเดินกลับมา ผมกำลังคิดว่า อืมผมกำลังคิดว่าผมควรฆ่าไอ้นี่ไหมผมอยากได้ชุด ฆ่าไอ้นี่แล้วโยนลงนี่ก็น่าจะได้นะแต่มันจะตายอะดิ เอาเป้าหมายกูมาตีกอล์ฟแล้วนี่ เร็วจังเลยใช่ไหมวะ ไม่ใช่ เอาคนสวนมึงก็ยืนเสมือน มีกล้อง อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ มาละกลับมาละ เป้าหมายของเรากลับมาละถือว่ามันกลับมาเร็วกำลังจะตัดสินใจจะขโมยชุดกาดอยู่พอดี มันยังสูบบุหรี่อยู่ไหม น่าจะได้ คิดว่าน่าจะได้นะ อันตรายน้อยกว่าด้วย เสี่ยงดูแล้วกัน โอ้โหแม่งแล้วแม่งพอกูเดินมานะแม่งสูบเสร็จทันที What that is mean เป้าหมายเรายังไม่มา ไม่เป้าหมายกำลังกำลังจะมา กูขอ save ไว้ได้ไหมเนี่ย ช็อตนี้กูมีฮาแน่เลยกู save ไว้เอาฮาดีกว่า น่าจะได้ แล้วก็เปลี่ยนชุด ทิ้งศพ ขออภัยแล้วกันนะไม่มีที่เก็บอะ มาตีกอล์ฟหรือยัง มาตีกอล์ฟหรือยัง เอ้าเดี๋ยวมึงจะไม่ตีกอล์ฟเหรอนี่เฮ้ยกูเปลี่ยนชุดรอแล้วนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว คือผมที่ผมเคยลองอ่ะคือผมรอจนมันตีกอล์ฟแต่ตอนนั้นอาจจะมีเอ่อเกิดอาการค้นหาเบาะแสไอ้ค้นหาตัวผู้กระทำความผิด ซึ่งมันจะใช้เวลาในการขโมยชุดนานมากผมว่าขโมยชุดไอ้นี่ไปก็ได้นะ มาแล้วมึงจะมาตีกอล์ฟใช่ไหม ขอร้องแหละขอให้มึงมาตีกอล์ฟเถอะมึงอย่าเดินมาเล่นนะ น่าจะใช่ไอ้สามหนอนั่นมันรู้จักเราหมดหนึ่งในนั้นคือเป้าหมายมึงตายแน่มึงมาตีกอล์ฟใช่ไหมไม่ใช่มึงมากินน้ำนะ น่าจะใช่สองตัวนั้นเข้าประจำจุดแล้ว รอ เราเดินออกไปไม่ได้ สามหน่อนั่นมองเห็นเราหมด จังหวะนี้แหละ จังหวะ Family Time หวดเลยเพื่อน หวดเลยรู้เลยวงสวิงดี บึ้ม เอาไม่โดน เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยว ฉันวางระเบิดไปหรือยัง เดี๋ยว กูวางระเบิดไปหรือยัง ทำไมมึงตีแล้วมันมันไม่ระเบิด ระวังแล้วนี่ อ๋อ มันซ้อมตกใจ กูว่ากูทำตามขั้นตอนทำไมมันไม่ระเบิด มันหวดลมนี่เอง โอ้โหทำกูตกใจ เดี๋ยวกูก็เหนียวด้วยปืนซะเลยนี่ เอาให้ชัวร์นะเพื่อน รอบนี้ของจริง อย่าหวดลม เอาแม่นแม่น เอาแม่นแม่น เฮ้ยจะปะฮึบ ปูม
See what the hell that was.
โอ้โห แล้วศพแม่งเสือกมาอยู่ใกล้กูอีกบรรลัยน่อง
Two targets down.
จริง
Now destroy the virus.
Could be plastic, dynamite,
ไอ้สองตัวนั้นมันเห็นเราอ่ะ
eyes peeled. The whole place could be break. On it.
ผมต้องรอ หรือจังหวะนี้แหละ
Command, looks like the garden is all clear. Over.
จังหวะนี้แหละ
Come on, I think we got some trouble.
เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย เดินผ่านอย่างเงี้ย เสี่ยงเสี่ยง
Search the area nice and tidy, gentlemen. Mind your blind spot.
โอเค record ไปไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปหาวิธีทำลายกล้องวงจรปิดแล้วกัน เราจะไปทำลายหลักฐานในกล้องวงจรปิดกันก่อนแล้วกัน มีคนยืนอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่เราจะมาคือที่นี่ เราจะมาทำลายกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ข้างบนนี้ มันหามุมยิงยากเหมือนกันนะ หมายถึงมุมยิงที่ไอ้มุมที่จะไม่ให้โดนจับได้อะ เฮ้ยรอบนี้มึงก็ ไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีคนอยู่เหรอ โอเค ทำลายหลักฐาน ห้องนี้บางทีก็มีคนอยู่ บางทีก็ไม่มีคนอยู่นะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เราทำลายหลักฐานกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ภารกิจของเราต่อไปคือทำลายไวรัส ที่อยู่ชั้นใต้ดิน ซึ่งการไปหามันนั้นช่างยากลำบากหรือเปล่า ประเด็นคือจะจำทางไม่ได้นะสิ
Spooky.
Yeah, well, these are his words, of course. None of it actually happened.
เราเดินอย่างชำนาญ รู้สึกรอบ รอบจริงรู้สึก ผิดพลาดหลายอย่าง เดี๋ยวนะ กูจะต้องออกไปทางไหนเนี่ย อ๋อ โอเค ผมต้องมองดูก่อน เดินไปจ้านี่ไม่เอานะ คนรู้จักอะไม่เอาคนรู้จักนะ ไอหมอนั่นรู้จักเราฮะ ไม่เห็นเราหรอก ไม่เห็นเราหรอก Instinct Kill Instinct Kill โอเค
Hey, what's with the old gramophone in the dining hall? Looks like a bona fide museum piece. Ah, yes. Best believe that.
ชึบ มาอย่างเซียน เอ่อ อ๋อ เราอยู่ประตูนี้ เราต้องออกทางนี้ กูเก็บคีย์การ์ดมาหรือยังวะ น่าจะเก็บมาแล้วใช่ไหม ถ้าไม่เก็บนี่บันไลน่องเลยนะ ไปทำตกแถวไหนก็ไม่รู้นะ โอเค น่าจะเอามาอยู่ ตรงนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ภารกิจของเรา โอเค นี่คือสารวิจัยใต้ดิน จะมีกาดอยู่คนหนึ่งตรงนี้
Aether's Field Lab.
ต้องระวังเขาด้วย
You know it. The virus prototype will be close by. Look for some type of quarantine unit.
รู้สึกจะมาเร็ว ไป
Entering the Aether Lab requires a key card and a uniform.
ปกติมันจะต้องเดินมาตรงนี้ แล้วมันค่อยหันหลังให้เรา
Luckily, it seems both are within reach.
สิ่งที่เราต้องทำคือรอ รอมันหันหลังอีกทีนึง แล้วเราจะเข้าไปรัดคอมัน เอาชุดมัน เราถึงจะเดินในแอเรียแถวนี้ได้ เพราะว่าชุดเราเด่น เด่นเกินกว่าเหตุ โจ๊ะเข้าไป เอาศพเก็บด้วย ที่ใดมีที่เก็บศพเราเก็บศพทันที จริงๆ ไอ้กาดที่ผมเอาชุดมันมานะผมก็ไม่อยากฆ่ามันเนาะ แต่มันไม่มีที่เก็บศพอะดิ โอเค จึ๊บ ปึ๊บ เซียน ทำเซียนมาเรียนมา ค่อยๆลงนะ อยากสไลด์เหมือนกันแต่กลัวเสียงดังไง เออ เราต้องมีความชำนาญในการสังหาร แนบเนียนน่ะเป็นงานของเราแน่นอนอยู่แล้ว ไอ้สองคนนั้นไม่รู้จักเราเหรอ ดีนะมันไม่รู้จักกูหมดทุกคนเนี่ย ถ้ามันรู้จักกูหมดทุกคนนี่ สายลับ เอเจนต์สี่สิบเจ็ดตายห่า มันต้องเล่นระดับโคตรเวลี่ยากครับผม มันรู้จักเราหมดอะไรอย่างเงี้ย ปลอมตัวก็ไม่เนียนอะไรอย่างงี้ป่ะ โจ๊ะ เดี๋ยว เรียบร้อย นี่จำกัดไวรัสได้แล้วนะ
All objectives complete.
เพราะห้องนั้นมีไวรัสไง รอนั้นห้องมันเลยระเบิด
Head towards an exit.
จังหวะนี้เราก็เพ่นได้เลย เป็นการทำภารกิจที่แนบเนียนที่สุด วิ่งครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องบินเหมือนเดิม เรียบร้อย เร็วทำเวลาเร็วเหมือนกัน เพราะตอนฝึกทำเวลา สามสิบ นาที ตอนนี้เร็วกว่า ไอ้จังหวะตีกอล์ฟนั่นแหละ เสียจังหวะ กับขโมยชุดที่ลังเล คือสองอย่างที่ทำไม่เหมือนกัน คือปกติมันจะตีกอล์ฟเลยที่ผมมา แต่นี่คือต้องรอมาอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ให้หลัง
Ether Security is in the dark about the incident. A few at the company knew about the virus.
อ๋อ
Not even the board.
ระบบความปลอดภัยเสีย ได้รับอุบัติเหตุ
Must have been someone at the lab.
ไวรัสได้รับความเสียหาย ต้องมีใครสักคนไปที่แลบแน่นอน
I understand.
ฉันเข้าใจ
I'll get to the bottom of this.
ฉันจะค้นดู
Boss is unhappy.
หัวหน้าไม่มีความสุขงั้นเหรอ
I followed you from Italy.
ฉันตามแกจากอิตาลี
I guess when you're invisible, you stop looking over your shoulder.
ฉัน ฉันคิดว่าแกเหมือนพวกล่องหน เลย
You did this.
จริงเหรอ คุณตามผมเหรอ
Iago exposed you, I C A did the heavy lifting.
ไออาโก้เปิดเผยตัวแก
I just pulled some strings.
Yeah, your mind.
อ๋อฮะจะ อย่า
How do you expect...
อย่า อย่าคิดจะเล่นลูกติก
I play dirty.
อย่าเล่นสกปรก
That's how you defeat a stronger opponent. You strike from behind. Now give me the key.
วิธีจัดการคนที่แข็งแกร่งกว่า คือจัดการจากด้านหลัง ส่งกุญแจมาให้ผม
You have a family?
คุณไม่มีครอบครัวงั้นเหรอ
Trust me, if there's a weakness,
เชื่อผมเถอะ นั่นแหละ เป็นจุดอ่อน
Providence will find it.
ผมจะหาให้ เจอ
Take my chances. The key.
ฉันจะลองเสี่ยงดู กุญแจ
Fine.
ก็ได้ ไอ้หมอนี่เป็นใคร
Won't do you much good.
หวังว่ามันจะคุ้มนะ
It's funny.
ตลกดีนะ
Cobb said the same thing.
ไอ้คอปก็พูดเหมือนอย่างนี้เหมือนกัน
Thank you,
ขอบคุณ
passenger.
ผู้ส่งสาร
Don't.
ไม่ ต้องห่วง
I just killed you.
ฉันแค่ต้องฆ่านาย
Then we're even.
งั้นเราก็เหมือนกัน